ตำนานที่หลับใหล ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ โอ้ เขย่าทารกไปนอน ลูกเข้านอน ข้าจะจูบ เข้านอนและหลับให้สบาย ตาเล็กตัวกลมของแม่ หัวหัวไห่เกา เธอคือจิตที่หลงเหลืออยู่ เป็นจิตวิญญาณของพระเจ้าหรือเปล่านะ โอ๊ย แง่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  ไม่ ไม่ร้องนะ ลูกแม่ แสงแดดไม่เพียงพอ พวกเขาถูกขังอยู่ที่นี่ ไม่น่าแปลกใจที่ข้าไม่เห็นลูกของเธอ พวกเขาถูกขังให้อดตาย แม่ หิวจังเลย ลูก หลับตาให้สบาย เดี๋ยวแม่จะหาของกินมาให้ นี่มันทักษะเผ่าวิญญาณ การใช้วิธีแบบนี้ เป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ ขอแสดงความยินดีด้วย ดูเหมือนว่าเจ้าจะผ่านการป้องกันของข้ามาได้ ข้าหยินชิง มีบางอย่างที่จะขอให้ท่านช่วย ข้ากับลูกแยกทางกันมา200 ปีแล้ว ข้าอยากให้ท่านช่วย ไม่ ไม่ การหาใครสักคนในโลกที่กว้างใหญ่นี้ มันแทบเป็นไปไม่ได้ แต่เจ้าสามารถบอกข้าได้ว่าลักษณะของเธอเป็นอย่างไร ถ้าข้าเจอเธอ ข้าจะบอกให้เธอกลับมาหาเจ้า ข้าขอบคุณท่าน ลูกของข้ามีจุดเด่นสองอย่าง อย่างแรกคือมีไฝแดงที่ไหปลาร้า และอย่างที่สองคือมีปานที่ปันท้ายหลัง สังเกตได้ง่ายๆ ไฟแดงตรงนม ปานตรงก้น ข้าสัญญาว่าข้าจะพยายามหาเต็มที่ละกัน ข้าขอขอบคุณ แต่เจ้าจะตอบแทนข้าอย่างไง ถ้าข้าหาเจอ ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า